อ้ามกินเข้าไป
อืม
เป็นไงครับเชฟ โอ้โห
สวีดัสสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ กลับมาอีกแล้วสำหรับรายการครัวเจ๊กๆของเรานะคะ วันนี้เนี่ยเหยาไม่ได้ทำที่บ้านตัวเองนะ แต่ว่าวันนี้เหยาก็คือจะมาบ้านคุณบาสต้านะคะ หรือว่าพี่เจมของเรา แล้วก็มีคุณลูซังนะคะมาด้วย เนื่องจากจะทำพานาคอตต้าเราก็เลยจะต้องไปที่แมคโครเพื่อไปซื้อวัตถุดิบกันนะคะ
เราพาพานกฮูก พานกฮูกออกจากรัง
เชฟใหญ่ เชฟใหญ่วันนี้จะพาทำพานาคอตต้า แล้วแม่งโอ้โหโคตรจะสูงกูจะข้ามยังไง
ทำขามันสูง
<laughs> ก็รู้อยู่ว่าขามันสั้นอะไรเชฟ
ถามเชฟอีกแล้วเหรอ
อันไหนถูกเอาอันนั้น
ปกติใช้แต่เมจิก
โอ้
อันนี้เป็น อันนี้เป็นเชฟใหญ่
ค่อยค่อยไปเซ็นทีหลังแล้วนมผสมกับนม
นั่นนั่นคืออะไร
นก
นม
เออ
นมเมจิก
นมเมจิก
วิปครีมเมจิก
นม ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์เออนม เออนมเลย
วิปครีมเมจิก
แล้วก็วิปครีม
เรามีแอโร่กับ
ห้าสิบเก้าบาท
ไอแพด
เหยาเน้นถูกเหยาเน้นถูก
เน้นถูกแล้วคุณภาพดีต้องพูดงี้
จ่ายได้ก็พอ
ใช่ โอเค
กินแล้วไม่ท้องเสีย
กินแล้วเราไม่ตาย
ข้าวผัดวันก่อนนี่ตายไหม
ตาย ข้าวผัดสูตรป้าเคตายแน่นอน
อันนี้ก็เกือบถูกมาจากว่า
กินปุ๊บ น้ำลายฟูมปากเหยาลืมปอก ที่บ้านเหยามีเจลาตินแผ่น แล้วเหยาลืมเอามา ไปซื้อโลตัสจะถูกกว่าไหม หรือว่าซื้อที่แมคโครจะถูกกว่า
ไปดูเตาว่ามีเตาไหมดูสั่งคือเตาปิกนิก
เอา
ตอนแรกว่าดูสั่งมีตามบอกซื้อเอา
เอาเตาพี่ไม่มีเหรอ
ไม่มี
เตาไฟฟ้า
ถ้าตามสภาพในห้องที่เหยาเห็นนั่นแหละ
โอ้โห
มีแต่ไมโครเวฟ
เจริญพร
เชฟใหญ่จ่ายใช่ไหม เชฟใหญ่เปิดตัง
เชฟใหญ่ เชฟใหญ่ต้องจ่ายล่วงหน้าก่อน เพราะตังค์ในบัญชีของเหยามันเหลือแค่สามร้อย <laughs>
สรุปตอนทำนาหน้าเสร็จหลับไปดูฮะพนานหมดหน้าต่างหลับ
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวลืมกุญแจไว้ในรถ
อยากให้รถหายก็ไม่บอกเขาไม่รู้ว่าลืมกุญแจไว้เปล่าถ้าเขารู้ก็อาจจะโดนหัวกันนะ
โอ้โห ร้องเลยนะเป็นแบบนั้น
อ๋อ
เราอยู่ที่โลตัสแล้วค่ะทุกคน <laughs> เมื่อกี้ไปไหนนะ
เมื่อกี้อยู่ไมโคร
แมคโคร ตอนนี้ตอนนี้
นี่ไง โลตัส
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 สักพักมีทุกอย่างยกเว้นของที่เราหา
กินวานิลลาของแท้
อ่าเทให้หมดขวด
ตายพอดี เจลาติน
เป็นไงเจลาตินจากปลา
มี fish เจลาตินกับเจลาติน
ต้องเจลาตินธรรมดาเจลาตินดับปลาเดี๋ยวได้ของฟรุนกันหรอก
เดี๋ยวจะได้แบบว่าหอมคาวๆเออ
อ่า
อืม อันนี้เหรอ
อันเดียวกับการโอโคไลนี่เฉยอันนี้ก็ได้
ได้ อ่ะอ่ะ
คือ
อยากอ่ะคือ
อืมอืมอืม เราคุยกันตั้งนานเป็นตู่เป็นตาแต่เราลืมกดอัดนะฮะ ก่อนอื่นเลยนะ อันดับแรกเนี่ยเราจะต้องเทนมเมจิกนะฮะ ไปทั้งหมดหนึ่งกล่องหนึ่งกล่องปริมาณเท่าไหร่เก้าร้อยสี่สิบหกตีไปสักหนึ่งลิตรแล้วกันอะพร้อมกับนมวัวครึ่งหนึ่งเหรอพี่
หืม
ครึ่งหนึ่งปะ
อัตราส่วนอ่าห้าสิบต่อครึ่ง
อัตราส่วน ห้าสิบต่อครึ่ง อย่างร้อยต่อครึ่งหนึ่งต่อ
อืม อืมประมาณนั้น
หนึ่งต่อหนึ่งต่อศูนย์จุดห้า
หนึ่งหนึ่งหนึ่งต่อสองหนึ่งต่อสอง
ไม่รู้เหมือนกัน
หนึ่งหนึ่งต่อสอง
วิปครีมสองนมหนึ่ง
มีเจลาติน น้ำตาลทราย อันนี้
กลิ่นวานิลา
กลิ่นวานิลา อันนี้ อันนี้คือ
อ๋อ texture เสริม
แก๊ส
texture เสริมแล้วพอ
เอาไว้กินได้
เราเราใส่รวมกันไปหมดแล้ว และนี่คือคนกำลังคนอยู่
ใช่คนที่คน เนี่ยคน คน
<laughs>
เราเราควรเปลี่ยนชื่อแบบครัวเจ๊กๆเป็นครัวบ้าต้าเนี่ย
โคบัตตายิมครัวพี่เจมส์พี่บัตต้านะฮะของเรา
แย่
เออมือถือเท่ดีนี่ ขายมือถือหน่อยไหมฮะ
แน่นอนนะ
มือถือรุ่นอะไรฮะ
รุ่นเมื่อสามสี่ปีก่อนอะเครื่องเนี้ย
เออ รุ่นสามสี่ปีก่อน
อย่าอย่าหาใช้อะไรไม่มี
อืมซื้อที่ไหน
<laughs> เพราะฉะนั้นซื้อมันเป็นเครื่องหิ้วจากเกาหลี
อ๋อ
เพราะฉะนั้นห้ามพัง
ห้ามพัง
<laughs> พังปุ๊บซื้อใหม่อย่างเดียว นะเชฟบัตต้าผมคนถูกวิธีใช่ไหมมันจะไม่ไหม้กองก้นเหมือน flashback คราวก่อนใช่ไหม
โทษเหยาอะเหยาอยู่ด้วยเหยาไม่ช่วยดู
อันนี้คือ
เจลาตินไง
เจลาตินน้ำอุ่นหรือน้ำเย็น
น้ำเย็น
ทำไมเราไม่ใส่น้ำอุ่น
อืมน้ำเย็นเจลาตินน้ำเย็นใครจะน้ำอุ่น
<laughs> แน่นอนพอใส่น้ำอุ่นไปแล้วก็ อืม
อืมอูมามิ
เราลองตองแต่งเต็งเน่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 งเต็งเน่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 งก็ใช่นะ
อร่อยแน่
อร่อยแน่เลย
กลายเป็นเต้าหวยสูตรเจ๊กเลย
จริง ฮะ พี่อันนี้อ่านว่าอะไร
อืม บัตต้า
ปะฮะ Best do our
Adore adore
adore
adore
adore door best door best oh door
ถึงประตูใช่ประตูอ่ะประตูที่ดีมาก
เออประตูประตูประตูใหญ่เท่านี้ สรุปเชฟครับ นอกจากที่เราจะต้องมานั่งคนแบบนี้แล้วเราต้องทำอะไรอีกครับเชฟ
มาช่วยกันทำสิเหยา
<laughs> ผมช่วยผมช่วยเป็นกำลังใจให้อะเชฟ
กำลังใจได้ข่าวว่าได้คลิปเหยาไม่ใช่เหรอ
เออใช่
คลิปเหยาเหยาถ่ายเราต้องถ่ายให้ไม่ใช่เหรอ
ไม่อะเดี๋ยวผมถ่ายไง ครัวก็ครัวบัตต้า
แค่ยืมใช้พื้นที่ฮัลโหล
คนทำก็คือบัตต้า
คุณผู้ชมนะเดี๋ยวไม่นานเดี๋ยวเราจะยึดช่องอีกอย่างนะฮะเปลี่ยนชื่อ channel แล้ว
เชฟครับ ทำไมหน้าหน้าเชฟตึงเครียดแบบนี้
ยังจะถามอีกเหรอ
เชฟครับ เราจะทำยังไงกับสตรอเบอรี่นี่ดีครับเชฟ
เหยากินสดๆได้ไม่เป็นไรหรอก
โอ้โห ไม่ทำเป็นแยมหน่อยเหรอเชฟ
ก็มาช่วยกันทำหน่อยสิฮัลโหล
เอาว่าจะช่วยทำยังไงอะนี่มันคนอยู่เนี่ยแล้วคนที่คนก็คือคุณเนี่ยคุณบัตต้า
เอาได้ครับพูดนี้จะคนนี้ใช่ไหม
อ่ะเดี๋ยว เอาละเอาละพี่รู้สึกพี่รู้สึกมา
เอาแล้ว หันมาทางนี้ทำไมอ่ะ
มาคน
หันมาทางนี้ทำไมอ่ะ
เหยาก็ยังเป็นเหยาอยู่วันยังค่ำเหยายืนให้กำลังใจในวันที่คุณเศร้าเหยาก็ยังยืนบั้นเด้าอยู่ข้างๆเฮ้ยจำบึ้ดจำบึ้ด
เอาหวานแค่ไหนเนี่ย
หวานหวานแบบไหนดีหวานไม่หวานไม่มาก
หวานแบบ นิดเดียวพอเพราะเดี๋ยว
หวานไม่มากแต่ถ้ายากผมเยอะถ้าใส่น้ำตาลนะเหมือนใส่เกลือแบบ
อ่ะอ่ะใส่ ใส่น้ำตาล
ใส่ด้วย เอ้ยไปไหน
คิดสั้นซะแล้วลุงตังเจอเหยาเล่นมุกทีอ่ะ
เชฟครับเรามีกรรไกร เชฟไปไหนครับเชฟอย่าทิ้งหม้อสิครับเชฟ
งอนแล้วเชฟหนีกลับบ้านแล้ว
เชฟ เอาฮะจังหวะนี้ลูกสั่งคนต่อนะครับ
นะฮะโอเคก็เดี๋ยวบอกฝากบอกคนดูด้วยว่าเมนูพานาคอตต้าอันนี้นะก็ทำเสร็จแล้วเดี๋ยวบาต้ากับผมจะกินกันสองคน
อ่าโอเค
แต่แต่กล้อง
แล้วก็แต่กล้องก็มีส่วนนะเชฟนี่ครับ
ตากล้องมีส่วน
เอ้ยมีส่วนในการให้กำลังใจ
น้ำตาลทรายขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ
ใส่น้ำตาล
สองผม
สองช้อนโต๊ะ
สามโต๊ะสามเลย
เยอะเลย
อ่ะสองนิดๆแล้วกัน
สองก็ได้สองก็ได้ ไม่ต้องไม่ต้องหวานมากเพราะว่าซอสที่มันหวานก็คือ
สตรอเบอรี่
yes
สตรอเบอรี่หอมอร่อย
เชฟน่าเครียดๆนะเชฟ
เชฟเชฟ
กำลังนึกอยู่ต้องใส่เท่าไหร่ศูนย์จุดสอง
เชฟกำลังคำนวณอยู่
เชฟครับสูตรเรามีไม่เยอะเรามีแค่วัตถุดิบแต่ไม่มีปริมาณให้เรากาวเอง
เดี๋ยว
สองช้อนพอละ
ต้องค่อยใส่
โอ้ยเทไปหมดเลย
แข็งเลยนะ
แข็งเลย
แข็งเป็นหลังเลยนะเรา
ละละห้าหลังเชฟครับ <laughs> พอเราคนเสร็จปุ๊บเราก็ปล่อยทิ้งให้มันเย็น
ยกกินได้เลย
โอ้โหซดเลยใช่ไหมฮะ
ยกซดยกซด
โอ้โหมันมันมันจะลวกปากไหมอะ
อ่ะ
จากนั้นเราก็ยกลงมาครับแล้วเราก็ทำยำสตรอเบอรี่ต่อเชฟครับ
นี่จะไปช่วยทำจริงใช่ไหม
ถามว่านี่บ้านใครบ้านคุณบัตต้าห้องใครห้องคุณบัตต้าเตาใครเตาคุณบัตต้าซื้อมาใครเป็นคนทำบัตต้าเป็นคนทำเอา
ลงฟังออก
ทิ้งไว้ให้
ให้มันเย็นถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องทำเยี่ยมมีเครื่องปั่นไหมฮะ
นึกนึกว่าจะบี้เองสิเนี่ยจะปั่นใช่ไหมหรือไง
ใช่
ชิบหายแล้วไม่มีเครื่องปั่น
เชฟครับเชฟจะเป็นคนบี้ใช่ไหม
เอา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 แยมสูตรยำมาก่อนใส่อะไรบ้าง
ก็มีแค่ตัวนี้สตรอเบอรี่สตรอสตรอเบอรี่น้ำแล้วก็น้ำตาลนะใส่ครึ่งถุงนะ
สตรอเบอรี่ น้ำ
นะฮะปริมาณ
โอ้โหตายแล้ว
แบบนี้
เคี่ยวสนุกอีกแล้วเรา
เอ้ยจังหวะนี้แหละเทน้ำไป สรุปครัวใครนะ
ไม่รู้สิ
<laughs>
เปลี่ยนชื่อรายการนะเปลี่ยนชื่อรายการ
อู้ร้อน
เป็นชื่อรายการครัวไกลบ้าน
กลัวไปบ้านจำสูตรไม่ได้
นะฮะ
ครับตอนนี้ก็กลายเป็นเชฟรูซังแล้วนะฮะ ที่เป็นคนช่วยทำ
เชฟเชฟไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับ
เชฟ เชฟรู้สึกยังไงบ้างครับ นะ
<laughs>
เออเราใส่น้ำตาลหรือยังฮะ ประมาณนี้ก่อนนะถ้ามันไม่หวาน
ถ้าจะถ้าจะหมดถุงอะไรแบบนี้
เชี่ย
<laughs> บี้มันเข้าไปเนี่ยคนไป เอาละต่อไปเชฟใหญ่ของเราครับผมเชฟบัตต้าของเราฮะเจ้าของห้องเจ้าของบ้านและเจ้าของเตา
จะว่าไปเราก็ตายไม่ได้ใส่กลิ่นวานิลา
จริงครับจริง ใส่ตัวนี้เลยเอามา
ไปใส่สิครับคุณเหยารออะไรนะคุณเหยา
โอเคครับ
อ่า หยดกลิ่นวานิลาลงไป
น่าจะพอแล้วมั้ง
พอแล้วพอแล้ว อ่า
เรียบร้อย
ต้องหักตังค์เชฟเหยาแล้วนะวันนี้เชฟเหยาแทบไม่ทำงานเลยวันนี้เชฟเหยา
เชฟไทย
เชฟ
คืออยากจะเล่าให้ฟังคือวันนั้นนะเหยาไม่ได้นอนทั้งคืนเหยาก็แบบเออขอนอนนิดนึงแล้วกันหลังจากที่ถ่ายเสร็จใครจะไปรู้ว่าตัวเองโดนแอบถ่ายเฮ้ย
ไม่มีโต๊ะดีๆด้วยนะประเด็น
และนี่คือหลังจากที่เรา
พี่ตอนนี้กี่โมงแล้วนะ
ทุ่มครึ่ง
กี่โมง
ทุ่มเก้านาที
ทุ่มเก้านาที นอนไป กี่ชั่วโมงนะพี่
เดี๋ยวนอนไปตอน
บ่ายสองครึ่งโอ้และนี่คือสิ่งที่เราได้ครับ ตอนแรกเราก็ทำแล้วแหละแต่ว่าใส่เจลาตินน้อยไป ใส่เพิ่ม เพราะว่าเหยาไม่ได้เอาสูตรมาให้ มันก็เลยอร่อยแบบไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นั่นเอง
เป็นเอกลักษณ์ของครัวเจ๊กๆไปแล้วใช่ไหม
เออ ไม่ใช่ดิพี่ <laughs> เชฟใหญ่เปิดก่อนเลย
อ่า
น่ากินเลยฮะ
ไม่หรอกคือถ้าไม่รอดเราจะได้รู้
อืม
เอ้ยเนื้อได้อยู่นะ เนื้อได้อยู่
เออเด้งดึงเด้งดึงอ้ามกินเข้าไป
อืม
เป็นไงครับเชฟ โอ้โห ของจริงไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยตัวของจริง เออ
ไอ้เหี้ย
เอาไปแล้วลูกลูกไหวไหม
เอาอร่อยหล่นจากโต๊ะของจริง
เออของจริง ตายแล้ว โอ้โห
เก้าอี้ไปเลยไหม
โอ้โห
จ้างจ้างร้อยเล่นล้าน
อ่ะ
เออจังรอยเล่นร้านของแท้ ไหวไหมเจ็บไหมเนี่ยพี่
ไม่เจ็บ
โอ้ย
เนี่ยเขา save แล้วเขาเขาเล่นมวยปล้ำเยอะแล้ว save ตัวเองนะ
เออ นี่ฮะชิมพานาคอตต้าของเรา
รอบนี้แม่งเขารู้กำแพงอีกคนนี้ไหม
อืม
เป็นไง
อืม
อร่อยเลย
ดีดี
อ่ะ อร่อยเลยทีนี้
แต่เย็นกว่านี้สักหน่อย
อ่าแต่อย่างเงี้ยดีแล้วอร่อยแล้ว
เออ อร่อย
เพราะฉะนั้นจก
อ่ะชิม
จกนะ
จกนะฮะ
จก
จกเลย
แล้วแล้วทำไมไม่จบชามใหม่ว่าจบแต่ชามเก่า
จกทำเก่าไปเนี่ยแหละ
ไปทีละชาม
เออ นี่ฮะ อืม
นะฮะ
อร่อย
อืม
โอเคสร้างภาพเสร็จแล้วตัดแบ่งได้เราจานก่อน
พานาคอตต้า เออ
อืม
อ่ะงั้นขอตัวไปโจ้ยละลาก่อน
ลาก่อนแล้วครับผม วันนี้ขอบคุณมากเลยครับ
ลาก่อน
วันนี้คนที่ทำเยอะที่สุดนะฮะ เชฟใหญ่ของเรา
เชฟใหญ่ที่เพิ่ง
เชฟบัตต้า
ที่เพิ่งตกเก้าอี้ไปเนี่ย
เออจริง ขอบคุณทุกคนนะครับผม <laughs> ไว้เจอกันนะ อร่อยดีครับ เอาละปิดกล้อง
เออ